ครับ
พี่น้อง
บ้านนาถ่อนนะครับ
จะครูบาผู้ไทยจะนำพี่น้องนะมาเบิ้งนะ
หมู่ที่ 5
มาเบิ้ง งานนะงานสืบสานตำนานหลวงปู่ดีนะ
บ้านหนองยาไซครับ
จะ พามาเบิ้งนิทรรศการนะเพิ่นเอสนะ เพิ่นเอสนะ มาไหลสดเธอเบิ้ง
ครับหมู่ 6ครับชุมชนแก่นเต่าครับ
นะ
บ้านแก่นเต่านะครับ
มึงแน่พี่น้องเอ้ย นิทรรศการเพิ่นเอสเนี่ย
บ้านหมู่7ครับบ้านคำฮีครับ
ไลฟ์สด
หมู่ที่ 8ครับ
ไลฟ์สดเธอเพิ่นเบิ้งก่อน
บ้านม่วง
เพลอแน่นี่นะเพลอแน่นี่นะ
นักเรียนค่ะ อันนี้ของนักเรียน
โอ
โครงการทานตะวันค่ะทานตะวันปันสุข
้ เออ เออเอาเราให้เพิ่นฟังแน่เนี่ย
หมู่ที่ 9 ครับบ้านโพนทรายครับ
อ๋อปันสุขเพราะว่าปลอดสารพิษกินแล้วก็ร่างกายแบบสุขภาพดี
เออ โอ้
อันนี้ก็ไข่เค็ม อันนี้ไข่เค็มก็คือ
เออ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 
อันนี้รับมาจากแบบเป็นเป็ดธรรมชาติเขาเรียกเป็ดอะไรเป็ดทุ่ง
เออ จ้าจ้า
หมู่ที่10 ครับ
มีครูที่โรงเรียนเลี้ยงมาสนับสนุนค่ะ
บ้านนาถ่อนน้อยครับเชิญครับ
เป็ดทุ่งไม่ใช้หัวอาหารเลี้ยงนะคะ
จ้า
อันนี้ก็ขนมฝีมือจากนักเรียนใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ
หมู่ที่ 11ครับบ้านดอนม่วงพัฒนาครับ
อันนี้สีเหลืองทำจากฟักทองสีม่วงทำจากมันม่วงนะคะ
จ้า เว้าไปโลดเว้าไปโลดเออเออ
โอ้ว่าไปโลดนะคะได้ค่ะได้ค่ะ
อธิบายเพิ่นฟังแน่
หมู่ที่ 12
โอ้ค่ะ
เพิ่นเบิ่งอยู่เออ
บ้าน
ค่ะ
ธานีครับ
มันมีเพลอแน่แม่มันมีเพลอแน่
ค่ะ
โอ้ยย้อนงามเด้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้
อันนี้ผลงานนักเรียนปลูกเองเลยค่ะ
หมู่ที่ 13 ครับบ้านหนองยาไซครับ
อืม มาแต่ที่เลอน่ะบ้านเลอเนี่ย
อันนี้โรงเรียนคัมภีร์เบญจวิทย์อยู่หมู่บ้านนี้แหละค่ะ
โอ้ จ้า
หมู่
เป็นโรงเรียนใน
จ้าจ้า
ที่
หมู่บ้าน
โอ
14 บ้าน้
นี้ค่ะ
แก่นเต่าน้อยครับ
มีไข่เค็มพี่น้องเอ้ยมีไข่เค็ม
ไข่เค็มค่ะไข่เค็มเป็ดทุ่ง
แล้วก็เพลอเนี่ย
อันนี้แหนมค่ะแหนม
แหนมพี่น้องแหนมมื้อแน่แหนมมื้อแน่เพิ่นเอ็ดก็ซับมื้อแน่เออ
ค่ะเป็นโครงงานเป็นโครงงาน ผลงานนักเรียนโครงงาน ค่ะ
มื้อแน่นี่มื้อแน่
หมู่ที่ 15ครับบ้าน
เออ
โครงงาน
ห่อละ 20พี่น้องเพลอจะได้น่ะ
เป้าครับ
100
อืม
มีแต่ผลงานนักเรียนค่ะเป็นโครงงานค่ะ
อืม โอ้อันนี้เป็นครูเนาะ
ค่ะเป็นคุณครูโรงเรียนอันนี้ผลงานนักเรียนหมดเลยเป็นโครงงานที่แบบสนับสนุนการศึกษา
อ๋อคุณครูเออ จ้าจ้าจ้า โอ
หมู่ที่
นะคะ
้
16 ครับ
ผลงานเด็ก
จ้าจ้า
บ้านนาตอนเพลครับ
โอ้พระ อาจารย์อยากเยี่ยมชมแต่ว่าไปไม่ได้
เออ เออไม่
นี่ผลงานนักเรียนค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูอย่างนี้ก็ได้อืม
ครับรองท้องถิ่นนะครับท่านเจียงทอง
มุมนั้นผลงานนักเรียนค่ะ
เออ จ้าจ้า
ณสถานที่ทำการแสดง
ผลงานนักเรียน
คณะครูทั้งหมดนี้เนาะ
บันทึกภาพแบบ
คณะครูค่ะ
เดี๋ยวนะครับประธานครับสักครู่นะครับทาง
จ้าจ้า โอ้มีแต่ผู้ซับๆเนาะ
อยากนิมนต์ท่านชมผลงานนักเรียน
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
มีแต่คนซับๆมีแต่ผู้ซับๆเบิ่งดูเนี่ยแต่งตัวสุดมาแน่
นะครับ หมู่ 11 บอกว่า
ข้างในยิ่งซับค่ะพระอาจารย์ผู้
ทั้งท่านนายกนะครับ
มีแต่ผู้ซับๆเบิ่ง
อ้วนๆกัน
ก็ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ดูเนี่ย อลังการงานสร้างเนาะ
คนนี้ซับคนนี้ก็ซับ
นะครับ เนื่องจากว่า
เออซับซับซับเนี่ย
การจัดงาน
โอ้
ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับงานตุ้มโฮมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสืบสานตำนานหลวงปู่ดีวังสุปัญโยนะครับซึ่ง
เดี๋ยวไปเลยๆก่อนเด้อ เออ เนี่ย ของโรงเรียนคำฮีเบญจวิทย์เนาะ เออเนี่ย
คาดว่า
อันนี้ก็ของหลวงปู่นะหลวงปู่
นะครับก็จะเป็นงานประเพ ณีนะครับ
นิทรรศการเบิ่งดูเนี่ย อันนี้ก็ กระทรวงวัฒนธรรมเนาะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
ท่านอยาก
สุดเนาะสุด มีสุดเนาะ มา คอย โอ้ ผ้าสิ้น
วัฒนธรรม
โอ้
ที่คุณล้อมครับ
อันนี้ก็จะเป็นของ สินค้าผลิตไออะไรนะผ้าของหนองสูงค่ะ
โอ้จ้าจ้า
ค่ะจะมี2 3 4บูธนะคะ
จ้า เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนแม่ อันนี้เขาเผลอเนี่ยเขาเบอร์รี่ เขากล้อง
ก็
ไลบเบอรี่
เหนียวดำ
โอ้
หมอแคน
เกียรติบัตร
ผู้ไม่ขาดแคลน
อันนี้กับผ้าสิ้น อันนี้อันเดียวกันแมันบอก
ความจริงครับ
คนละเจ้าเนาะ
สถานที่ที่ท่านจะทำการแสดง
มาแต่ชื่อเลยในแม่นี่ โอ้หนองสูง พี่น้องเมื่อแน่เนี่ยพาเมื่อแน่เมื่อแน่โอ้ยพา เพลอว่า ไฟ ตะลองตะลงบัตตะลุงพายตะลุงตะลุงตะลุง โอ้ พาสิ้นเมื่อแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เนี่ย นี่นะมาจำหน่ายเนาะจ้าจ้าจ้า หลาย <laughs> เบิ่งดูนี่ อันนี้ก็หนองสูงบ่
ครับต่อไปเป็นการ
โอ้
แสดง
นี่ผ้าตะลุงทั้งหมดเนาะผ้าตะลุงเนาะ
ผมขาย 2,000 นะ
2,000 บ่
แต่ถามตัวนี้ราคา1,800ย่อมเยามาก
โอ้ถือเด้เนาะพัน
คือ
ถ้าทางอื่นนี่เป็นหมื่นคือว่า
ผมขายผมตัดแต่2,000
ครับ
ถ้าไปขายกรุงเทพก็จะตก2,800
โอ้
เมืองพาน
อยู่ชิเลอเนี่ยอยู่ชิเลอเจ้าอยู่ชิเลอ
ขอเชิญคุณพ่อพูนศักดิ์
บ้านผู้โอ้บ้านเป่าบ้านผู้บ้านผู้
มาเป็น
โอ้ผ้าสิ้นก็งามงามเนาะซับลงเนี่ย
นี่ขาย1,800
โอ้ยวันนี้การแต่งกายนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
อ๋อเอกลักษณ์ชุมชน
แต่งกายเบิ่งแน่นะโอ้ยซับเด้เนาะ
เห็นป่ะอันนี้ก็ได้หนึ่งเป็นสโลง
ยืนให้ข้างแน่หลวงพ่อพระครูยืนให้ข้างนะเออโอ้ยซับเด้
ผู้ในการ
ซับเด้
พุทธศาสนา
เออ
นะครับท่าน
เออ
รังสี
ยืนให้เพิ่นเบิ่งแน่โอ้ยซับอ่อนซ่อนเด้
ผู้ในการเขต
เอออ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอออ้าวสาธุสาธุอ้าว
สุรมิตรนะครับผู้แทนผู้ในการ
เบิ่งดูนี่อ่ะพี่น้อง จากบานภูโอ้ยอันนี้นะนะป้ายตะลุงนะเนาะป้ายตะลุงพะนะพี่น้องนี่นะ เบิ่งเอานี่ เบิ่งดูเนี่ย
เขาไม่ได้ย้อมมันมาโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติเนี่ยผ้าธรรมชาติพี่น้อง เออผ้าสิ้นกับซับละแทะมาแน่
อันนี้สีพระเลย
เออ
สีไม่ตก
นี่แหละเขาได้แต่นี่แหละเขาตั้ง
เห็นมือย้อมสีก็ได้ค่ะย้อม
ก็มีสีเทา มีเทาแล้วก็มีน้ำตาล
ผู้แทนในอำเภอเมืองมุกดาหาร
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
ท่านพันตำรวจโท
โอ้ย ตับได้แม่เอ้ย มาแต่บ้านเลยนี่นะ
บ้านนาท่อน
บ้านนาท่อน
โอ้ บ้านนาท่อน บ้านนาท่อน มีเพนเลอแน่แม่เนี่ย ผ้าตะล่อง
ตะล่องแน่
ที่นะ สบู่พร้อมนี่ อธิบายไปได้แม่เว้าแน่ เอา
อันนี้ก็ 300
กะต่า กะต่า กะต่ากระบุงน้อย เพนเลออีกอันนี้นะ ผืนละ 100 ผ้าพันคอเนาะ ผืนละ 100 พี่น้องเอ้ย เพนเลอจะได้ถือเท่าไหร่
มาเอาเด้อ
อันนี้เด้ อันนี้ก็หายคือเดียวบ่
หายคือเดียว เม็ดละ 100
โอ้ เม็ดละ 100 พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อ่อนๆ ผ้านะมื้อนี้ สีอ่อนซ้อนก็มีเนาะ สีอ่อนซ้อนก็ โอ้ บ้านนาท่อนเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งไปเลยแม่เอ้ย พาพี่น้องนำมาเบิ่งนะ มาเบิ่งนะ สินค้าผลิตภัณฑ์นะ ทำจากฝีมือเนาะ ล้วนๆ มึงดูนี่ สาดพี่น้องเอ้ย สาดเบิ่งแน่พี่น้อง สาด เบิ่งแน่ ผืนละเท่าเลอนี่นะ
เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านกลองกิ่ง
อันนี้ 300 บ่
มา
อู้ สับเด้เนาะ
ให้ข้อมูลนะครับ
เจ้าเอ็ดทอเองบ่ โอ้
ด้านบนหรือด้านล่าง
ไม้กวาดก็แม่น แม่นบ่ อันเท่าเลอหั่นน่ะ 10 บาท 50 บาท โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่หั่นน่ะ เบิ่งแน่ เอา อยู่บ้านเลอเนี่ย อยู่บ้านเลอเนี่ย โอ้ บ้านโป่งเป้า พี่น้อง ผู้เลอจะได้น่ะ มาเอาเด้อ นี่ มาเด้อ นี่ เนอ นิทรรศการนะ อันนี้เด้ กะต่านี่เด้
70 บาทค่ะ
อันนี้ของบ้านเลอนี่
ของแก่นเต้า
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ ก่อนแม่
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
นี่ ครับ โอ้ย ติบข้าวมื้อแน่
ลำดับต่อไปนั้นเป็น
จากกก อยู่บ้านเลอนี่อ่ะ
และก็
แก่นเต้า โอ้
หรือว่าลายกองแห่
กวาดก็มี
พี่น้องมื้อแน่เนี่ย เบิ่งแน่
นะครับ
มาจากกกมื้อแน่
ในชุดนี้จะมี
ผลิตเองเนาะ
แม่นจ้ะ
สานเอง เอ็ดเอง มือล้วนๆ
ในลายสุดท้ายนั้น เป็นการเสงกอง
ไม้กวาดก็ 70 พี่น้องเอ้ย กะต่า กะต่านี่
ใน
130 มื้อแน่พี่น้อง อู้ย กะต่าน่ะ ซาบเท่าใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่หั่นน่ะพี่น้อง เบิ่งแน่หั่นน่ะ กะต่า เบิ่งแน่หั่นน่ะ
โดยการ
ซาบเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
กะต่า
ในชุดแห่
เท่าเลอก็
กองกิ่ง
130 พี่น้อง
ตำบลนาโศกครับผม
โอ้ย เนาะ ไอ้พวกเพชรเป็นกระดักกระดอแท้
โรงเรียนคำฮีเป็น
นะ เบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้สวิง พี่น้อง พี่แน่มาเบิ่งแน่ สวิง มาแน่ สวิง สวิงบ้านเฮาอะนะ บ่แน่
ต้น
บ้านเลอนี่นะ
ตะวันและขนุน
บ้านเลอนี่นะ
ภูหลากสี
บ้านบัวละพาเนาะ โอ้ย บัวละพาก็เอ็ดกะต่าเป็นเนาะ
ความยิ่งใหญ่
โอ้ย เนาะ
ความเป็น
คุณยายเอ็ดเองเลยบ่ แม่บ้านบ่
ของ
แม่บ้านบ่
นาโศก
โอ้
อำเภอเมือง
เพลอนี่นะ มุกดาหาร มะแตงอะ
ในชุด
โอ้ย เนาะ
แห่
มีแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ซี้นกับเบิ่งแน่ มัดเท่าเลอแม่อันนี้นะ
ขอเรียนเชิญท่านพบกับสัมผัส
100 เดียว อันนี้พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่